วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองหนึ่งศูนย์ห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันตลกสิ้นดีเลยว่ะ ฮ่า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  โอ้ แกกลับมาแล้วนี่ วันนี้แกเลิกเรียนเร็วมากเลยนะ แม่แม่แม่ ฉันดีใจมากที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่พระเอกได้ทำภาษามือ แม่ทำอาหารจานโปรดของลูกบะหมี่เผ็ดเปรี้ยวไว้แล้วนะ แม่ครับ วันนี้ผมอยากกินปลาดองครับแม่ แม่ก็ได้ทำภาษามือ พรุ่งนี้ได้ไหมจ๊ะ วันนี้แม่ทำบะหมี่เปรี้ยวเผ็ดไว้แล้วนะ ผมอยากกินวันนี้ครับแม่ อยากกินจริงๆนะ พวกเราไปซื้อของกันเถอะ แม่ก็ได้ทำภาษามืออีกครั้ง ลูกเนี่ยช่างเอาแต่ใจจริงๆเลยนะ แม่ครับ ผมจะไปกับแม่ด้วย นี่ แม่ของแกไปคนเดียวได้นะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไอ้หนู กลับมาแล้ว ไม่ทักทายพ่อของแกสักหน่อยหรอกเหรอ วันนี้ไม่ใช่วันตื่นพลังของแกหรือไง ไหน รีบบอกข่าวดีของแกมาเร็ว ฉันเลิกงานเร็วและรีบกลับบ้านมาเพื่อฉลองกับแกโดยเฉพาะเลยนะ ชื่อ ไปลิงเซิง เลเวล ยี่สิบหก ระดับ สี่ คลาส นักรบไฟฟ้า เพิ่มคุณสมบัติคูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ได้ตื่นพลังวันนี้นะครับ วันนี้โชคไม่ดีการตื่นพลังใช้เวลานานมากเกินไป พวกเราเลยไม่ทันเวลาด้วยซ้ำ แล้วทำไมแกถึงกลับบ้านเร็วขนาดนี้ ลูกชายของต้าเล่ตื่นพลังเป็นระดับกริมเมอร์ ทั้งพ่อทั้งลูกไร้ค่าพอๆกัน ลูกชายของฉัน ลูกชายของไปลิงเซิง ควรจะเป็นระดับสูงใช่ไหม ในสมัยของฉัน ฉันตื่นพลังเป็นระดับสูง ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ฉันทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูแก ฉันทุ่มเททุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูแก พูดมา คลาสของแกคืออะไร ผม ผมยังไม่ได้ ระดับธุลีงั้นเหรอ แกไปโรงเรียน แกล้งทำเป็นขยันขันแข็ง แล้วแกตื่นพลังมาเป็นระดับธุลีที่ไร้ประโยชน์ แกพยายามจะทำให้ฉันอับอายใช่ไหม คนคนนี้เป็นผู้ตื่นพลัง เขาคือพ่อของผม แต่เขาก็เป็นคนที่รุนแรง ซึ่งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เวลามันผ่านไปนานมาก ฉันแทบจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่ฉันตื่นพลังได้ ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองหนึ่งศูนย์ห้า ในชีวิตก่อนของฉัน หลังจากที่เขารู้ว่าฉันตื่นพลังไประดับธุลี เพราะเขารู้สึกอับอาย จึงก่อเกิดทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ที่บ้าน แม่ยืนขวางหน้าฉันเพื่อปกป้องเหมือนทุกครั้ง ในตอนนั้นฉันอ่อนแอและหวาดกลัวมากเกินไป เขาทุบตีแม่เป็นเวลาชั่วโมงเพื่อระบายความโกรธ ในวันนั้นขาของแม่หัก และการถูกตีอย่างหนักที่ศีรษะทำให้แม่มีอาการทางจิตไม่ปกติ <laughs> แม่ครับ ตอนนี้ฉันเพิ่งตื่นพลังเป็นนักรบนิวเคลียร์ระดับ E เท่านั้น ไปอี้เลเวลหนึ่งระดับ E คลาสนักรบนิวเคลียร์ คุณสมบัติ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พละกำลัง ห้าสิบสาม ความเร็ว สี่สิบเอ็ด ความอึด แปดสิบเอ็ด โชค ยี่สิบแปด พลังธาตุ แปด พลังจิต สิบเอ็ด สกิล ป้องกัน ก้าวฉับพลัน ฉันเลือกคลาสนี้เพราะคุณสมบัติพิเศษของมัน แต่ฉันยังต้องการเวลา นี่แก ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ และเขาเป็นถึงระดับ C ชื่อใบหลิงเซิง เลเวล ยี่สิบหก ระดับ C คลาสนักรบธาตุไฟฟ้า เพิ่มคุณสมบัติคูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พละกำลัง หกร้อย ความเร็ว ห้าร้อยแปด โชค หนึ่งร้อยหก พลังธาตุ สี่สิบสี่ พลังจิต สามสิบสอง สกิล ป้องกัน ก้าวฉับพลัน ต่างจากหงเชียงเซิงที่โรงเรียน เขามีประสบการณ์การต่อสู้จริงมากมาย แกรู้ไหม แกทำให้ฉันไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในตอนนี้ ฉันผิดจริงๆนะเหรอ ฉันไม่ควรปล่อยให้แม่ของแกคลอดแกออกมาเลย วันนี้เขากลับบ้านเร็วเพื่อรอฉัน เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถปล่อยให้แม่อยู่ที่นี่ได้เด็ดขาด อย่างน้อยๆ ฉันก็พาแม่ออกจากบ้านได้แล้ว เอ๊ะ ท-ทำไมกัน ทำไมแม่ถึงกลับมาเร็วขนาดนี้ แม่ แม่รีบไปซื้ออาหารให้ฉันเหรอ ฉันปล่อยให้เขาหิวไม่ได้ เธอกลับมาแล้วสินะ อะอะ ฮึ มาดูกันสิว่าขยะแบบไหนที่เธอให้กำเนิดมา เฮ้ ฉันได้ยินมาว่า นายเป็นผู้ก้าวผ่าน อาชีพระดับเขียวคนแรก โดยทั่วไปแล้ว อาชีพนี้ต้องอยู่ในระดับน้ำเงินอย่างน้อย และต้องถึงแรงเอ ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการก้าวผ่านได้ ทำไมนายถึงก้าวผ่านเร็วขนาดนี้ และไม่ใช่แค่นั้น นายเปลี่ยนแปลงโดยตรงจากระดับเขียว เป็นระดับแพลตินัม ที่มีโอกาสแค่หนึ่งในล้าน บอกฉันสิ ทำไมนายถึงถูกจับกุม และถูกนำตัวมาที่นี่ เพราะที่นี่คือสถานที่นักโทษประหารถูกส่งมาเท่านั้น มัน สมควรตายแล้ว มันทำอย่างนั้นได้ยังไงกัน มันทุบตีแม่ของฉันจนตาย เอ๊ะ ผู้ตื่นพลังที่มีทักษะ แม้จะไม่ใช้ skill ก็ยังแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดามาก คนธรรมดาไม่สามารถทนต่อหมัดแบบนั้นได้ อ่า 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 แม่ แม่ แม่ครับ แบบนั้นมันเป็นอันตรายถึงตายจริงๆนั่นแหละ ลู่หยุน วันที่ฉันรู้ว่าเธอตั้งครรภ์ลูกชาย ฉันมีความสุขมากเลยนะ ฉันคิดว่าโอกาสที่ตระกูลไปจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้มาถึงแล้ว ไอเด็กสองคนนั่นไม่สามารถให้กำเนิดลูกชายได้ แต่ฉันไปหลิงเซิงทำได้ ตระกูลไปยังต้องพึ่งพาฉันเพื่อนำความรุ่งเรืองมาสู่บรรพบุรุษของพวกเรา แต่ทำไมกัน เขาถึงตื่นพลังด้วยระดับอาชีพทุลี ที่ห่วยแตกที่สุดในโลก ไอไรค่าที่แม้แต่จะก้าวผ่านก็ยังทำไม่ได้ ทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะยีนไร้ค่าของเธอ Flash Blink เมื่อความว่องไวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเปิดใช้เอฟเฟกต์ การวาร์ปแบบฉับพลัน สามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวาง ด้านหน้าได้ เอื้อ อย่ามาแตะต้อง แม่ของฉันนะ เฮ้เฮ้ น่าสนใจดีนี่ อ่าอ่า นี่แกโตแล้วสินะ ดีมาก ที่จริงมันควรจะใช้เวลานานมากกว่านี้ แต่ว่าฉันต้องรีบป้องกันเขาก่อน ป้องกัน เมื่อจังหวะการป้องกันแม่นยำจะลบล้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเปิดใช้อีกครั้งภายใน ศูนย์จุดศูนย์เก้า วินาที มีโอกาสสะท้อนความเสียหายทางกายภาพกลับไปยังฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมด เอือ มันทะลุผ่านเข้ามาได้โดยตรง นี่คือความต่างของพลังที่ห่างกันหลายเท่า ชื่อ ไปหลิงเซิง เลเวล ยี่สิบหก ระดับ สี่ อาชีพ นักรบธาตุไฟฟ้า คุณสมบัติความสามารถ โบนัส สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี่โครงของฉันเจ็บมาก เหมือนรู้สึกว่ามันกำลังจะหักเลย แก แกกำลังขัดคำสั่งของพ่อผู้สูงส่งของแกงั้นหรอ สายฟ้าดำรุนแรง ความเร็วมหาศาล เพิ่มพลังช็อตไฟฟ้า ให้กับการโจมตีทั้งหมด นี่แก จะใจกล้าเกินไปแล้วนะ ฉันไม่สามารถหลบมันได้อย่างเด็ดขาด เฮ้เฮ้ แกก็มีความกล้าอยู่หน่อยนะ แต่มันจะมีประโยชน์อะไร ฮึ ในชีวิตนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้โศกนาฏกรรมใดๆ เกิดขึ้นซ้ำอีก แกคิดว่าแกเป็นเทพ แค่เพราะแกตื่นพลังแล้วงั้นหรอ แกคงแยกไม่ออกแล้วสินะ ว่าใครเป็นผู้มีอำนาจกันแน่ เฮ้เฮ้เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ชิ ใครมาทำลายบรรยากาศในเวลาแบบนี้กันวะ พวกเขามาแล้ว ใครวะ พวกแกมาเคาะประตูทำไมวะ นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้ว ทำไมยังไม่มีใครมาเปิดประตู หรือว่าพวกเขากำลังยุ่งอะไรกันอยู่นะ ซ้ายมือ รองหัวหน้าผู้ตรวจการ นักบวชศักดิ์สิทธิ์ระดับ เอ สีแดง ลีอัง ด้านขวา นักสืบผู้ตรวจการ นักบวชศักดิ์สิทธิ์ระดับ ซี สีน้ำเงิน เฉินจินอู เออเออรองหัวหน้า ทำไมถึงมาที่นี่ได้ครับ ก็พวกเราได้รับรายงานมาว่า มีอาชญากรที่ถูกประกาศจับ สโนว์ปรากฏตัวอยู่ใกล้อาคารนี้ ตอนนี้พวกเรากำลังค้นหาตามบ้านทีละหลัง คุณเห็นใครที่น่าสงสัยบ้างไหม ฮ่าฮ่าฮ่า คนคนนี้ออกทีวีทุกวี่ทุกวัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทั่วโลก ก็คงจะรายงานข่าวเป็นแน่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ลูกชายของนาย เป็นอะไรไป เฮ้อ เด็กโง่คนนี้ก็แค่ไม่ระวังตัว เขาถึงกับล้มตอนไปซื้อของที่ตลาด รองหัวหน้าไม่จำเป็นต้องกังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกนะ ไม่ใช่ครับ เขาเป็นคนทำร้าย สิบแปดนาทีที่แล้ว ก่อนไปอี้จะขึ้นมา ฮัลโหลครับ ผมเห็นชายคนหนึ่งเข้าไปในคฤหาสน์จือเย่ อาคารเอ หน้าตาเหมือนกับสโนว์ที่โพสต์ไว้ในออนไลน์เลยครับ ฉันโทรศัพท์ที่ทางแยกเล็กๆบนถนนก่อนขึ้นมาข้างบน และตอนนี้พวกเขาค้นหาจนมาถึงชั้นนี้แล้ว ทีมรักษาความปลอดภัยจะออกปฏิบัติการเต็มกำลังแน่นอน ถ้าพวกเขาได้รับข่าวเกี่ยวกับสโนว์ แต่ฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะค้นพบเร็วขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม ฉันก็ยังมีเวลาพอ นี่สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงงั้นหรอ อ๋อ เขาก็แค่ล้อเล่นกับคุณน่ะ ฉันจะลงมือกับลูกชายตัวเองได้ยังไงกัน แบบนั้นมันจะเจ็บปวดมากๆเลยนะ แขนของผมโดนเก้าอี้ตี หัวของผมโดนขวดไวน์ฟาด ตรงนี้โดนหมัด และตรงนี้ก็โดนเตะ บาดแผลทั้งหมดบนร่างกายของผม สามารถประเมินความเสียหายได้แล้วตอนนี้ สำหรับผู้ตื่นพลังที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมความรุนแรงของตนได้ และทำร้ายผู้อื่นโดยอำเภอใจ บทบัญญัติศักดิ์สิทธิ์ข้อบังคับ การจัดการผู้ตื่นพลังบทที่ แปด มาตรา สี่ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า หากผู้กระทำผิดมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตราย พวกเขาจะต้องถูกขังทันที และถูกกักขังในคุกผู้ตื่นพลังเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน เอ๊ะ อี สมองของไอเด็กนี่มันเป็น ไปลิงเซิง ฉันคือผู้ตรวจการหลีอัง ฉันขอจับกุมนายอย่างถูกกฎหมาย นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ไอเวนเอ้ย ไอสารเลว เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ถ้านายขัดขืน พวกเราจะใช้มาตรการควบคุมนะ ไอไปอี้ แก แกรอฉันก่อนเถอะ เฮ้ย แม่ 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 ไม่เป็นไรแล้วนะ คราวนี้ฉันปกป้องแม่เอาไว้ได้แล้ว และฉันมีเวลาแค่สิบห้าวัน ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันมีเวลาพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่ง ฉันจะไม่ยอมโดนซ้อมแบบเปล่าประโยชน์อย่างแน่ เพราะว่าฉันเพิ่งฉกกุญแจตู้เซฟของเขามา สิ่งที่เขาไม่เคยลังเลที่จะหักหลังเพื่อนร่วมทีมของเขา เพื่อทำให้เขาไต่จากแรง อี ขั้นต่ำสุดมาถึงระดับ ซี ในตอนนี้ เขามักจะซ่อนมันไว้ในตู้เซฟ และที่ลับที่สุดก็คือในห้องของเขาเอง เขาถึงกับปิดบังมันเป็นความลับจากครอบครัว ในชีวิตก่อนของฉัน ฉันเองก็เพิ่งรู้ว่ามันมีอยู่หลังจากที่เขาตายไปแล้ว มีเจ้านี่อยู่ด้วย ฉันสามารถลุยถ้ำปีศาจคนเดียวได้ ในปัจจุบันมีเพียงถ้ำปีศาจเท่านั้นที่สามารถยกระดับอาชีพได้ และถ้ำปีศาจทั้งหมดในขณะนี้อยู่ภายใต้อำนาจของซูด และมีเพียงสมาชิกกิลด์เท่านั้นที่สามารถเข้าได้ ถ้ำปีศาจที่ฉันสามารถเข้าถึงได้ตอนนี้ มีเพียงแค่จัดการโดยโรงเรียนเท่านั้น และถ้ำปีศาจซ่อนเร้นที่ฉันรู้จักในชีวิตก่อนของฉัน ถ้ำปีศาจซ่อนเร้น ระดับที่เข้าได้ ความยาก ฉันต้องเป็นคนที่เร็วที่สุดและเหนือกว่าทุกคนให้ได้ ถ้ำปีศาจ สถานที่มอนสเตอร์อาศัยอยู่ มีอาชีพต่างๆ สามารถเข้าไปได้และรับประสบการณ์จากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ ระดับอาชีพ E D C B และ A ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองหนึ่งศูนย์ห้า วันศุกร์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาที ณ ห้องกักขังของผู้ตรวจการ ครั้งนี้มันเตือนทีมรักษาความปลอดภัยทั้งหมดของเราโดยตรง แม้แต่รองหัวหน้าก็ยังถูกส่งตัวไป สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย มันเป็นสัญญาณเตือนที่เท็จหรือเปล่า ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ตราบใดที่มันเกี่ยวข้องกับการกบฏ เราก็ไม่สามารถวางใจได้ ถ้าสโนมันอยู่ในเขตของเราจริงๆแล้วแล้วก็ ในวันเฉลิมฉลองกลุ่ม มันจะเป็นเรื่องใหญ่เอาได้ ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้าจะกลับมาเร็วๆนี้ด้วย แล้วพวกเรา นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะคุยกัน นี่นี่รองหัวหน้า ได้โปรดเมตตาด้วย นี่เป็นครั้งแรกของผม ผมจะไม่ทำอีกแล้ว นี่รองหัวหน้า ผมได้ยินมาว่าภรรยาของคุณกำลังจะคลอด ผมมีเพื่อนสนิทของผม เบอร์ศูนย์ดูแลหลังคลอดที่ดีที่สุดอยู่นะ อยู่ที่เขตซู นี่แก พยายามติดสินบนของผู้ตรวจการอยู่งั้นหรอ แกเคยเป็นสมาชิกของกิลด์นะ นายยังไม่รู้ตัวอีกหรอ ว่าทำไมนายถึงลงเอยแบบนี้ในวันนี้ เออ ฉัน ถ้าการตัดสินสินบนถูกค้นพบ มันจะไม่ใช่แค่การกักขัง พักผ่อนให้เร็ว พรุ่งนี้นายจะต้องย้ายไปอยู่คุกผู้ตื่นพลัง นายก็แค่เก็บตัวเงียบๆสักพัก ฮี ไอ้ไปอี้ ในอีกสิบห้าวัน เขาจะออกจากคุก ก่อนถึงตอนนั้น ฉันต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้ำปีศาจเป็นตัวเลือกเดียวในตอนนี้ ถ้ำปีศาจสามารถปรากฏได้ทุกที่ พวกมันเป็นอีกมิติหนึ่งที่อยู่คู่ขนานกับโลกของเรา เข้าผ่านประตูที่ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า ถ้ำปีศาจส่วนใหญ่เมื่อถูกตรวจพบแล้ว จะถูกประจำการโดยกลุ่มกิลด์ ในถ้ำปีศาจมีสัตว์อสูรและทรัพยากรแร่จากปีศาจอยู่เป็นจำนวนมาก คุณเลเวลอัพ ทำให้พวกมันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ตื่นพลังในการพัฒนาความสามารถของพวกเขา แต่ถ้ำปีศาจนั้นอันตรายมาก และโดยปกติต้องใช้ทีมเข้าไปหลังจากการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ในชีวิตก่อนของฉัน ถ้ำปีศาจถูกรายงานในข่าวห้าปีหลัง เพราะมันหายไปนานมากเกินไปและไม่ค่อยถูกตรวจพบ มันถูกค้นพบก็ต่อเมื่อปีศาจบุกโลกมนุษย์ ถ้ำปีศาจระดับ F โดยปกติต้องใช้ผู้ตื่นพลังระดับ E จำนวนสามคน ระดับ E ต้องใช้ทีมห้าคนที่ประกอบไปด้วยผู้ตื่นพลังระดับ E สามคน และระดับ D สองคน จากการประเมินในเวลาปัจจุบัน ถ้ำปีศาจนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นระดับ F นี่ยังเป็นถ้ำปีศาจซ่อนเร้นระดับต่ำที่สุดที่ฉันสามารถเข้าได้ในตอนนี้ ทางเข้าถ้ำปีศาจที่ยังไม่ถูกค้นพบ ถ้ำปีศาจเต็มไปด้วยความอันตรายและต้องการความร่วมมือจากธาตุต่างๆและทีมมืออาชีพเพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วตอนนี้ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นคนเดียวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เข้าสู่ถ้ำปีศาจระดับอันตราย ไปอี้เลเวลหนึ่งระดับ E อาชีพนักรบนิวเคลียร์ คุณสมบัติความสามารถโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พละกำลัง ห้าสิบสาม ความเร็ว สี่สิบเอ็ด ความอึด หกสิบเอ็ด โชค ยี่สิบหก พลังธาตุ แปด พลังจิต สิบเอ็ด สกิล ป้องกัน เร่งความเร็ว พื้นที่ทั้งหมดปกคลุมด้วยหิมะน้ำแข็ง ฉันกลัวว่ามันจะเป็นดินแดนของสัตว์อสูรธาตุเมคา มีบางคนเคยมาที่นี่ก่อนแล้ว นี่คือสัตว์เวทที่กำลังจำศีลอยู่ หมีทุ่งน้ำแข็งระดับ บี มีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะพบเจอมัน เพราะนี่คือถ้ำปีศาจระดับ E อาจเป็นไปได้ว่ามันยังไม่ถูกค้นพบ เพราะส่วนใหญ่มันอยู่ในสภาวะจำศีล เฮ้ หมาป่ากระหายเลือดระดับ E สัตว์เวทธาตุเมคา แม้แต่หมาป่าตัวเดียวก็ยังมีระดับสูงกว่าฉัน เฮ้ อาวุธระดับ A ที่ซ่อนอยู่ในตู้เซฟนั้น ไม่มีวางขายในตลาดเช่นกัน มันบังเอิญพอดีที่จะเติมเต็มช่องว่างพลัง การต่อสู้ของฉันในตอนนี้ อาวุธระดับ A ใบมีดฮุนวู ทำจากหินฮุนวู คมกริบตัดผ่านเหล็กได้อย่างราวกับโคลน พละกำลังบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ โชคบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ความอึดบวกหนึ่งร้อย ดูดเลือดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุเกราะบวก ยี่สิบ แต่สัตว์ร้ายมีการป้องกันสูง แม้จะเล็งไปที่จุดสำคัญ ก็ยังต้องใช้ สามถึงสี่ ครั้ง ถึงจะเอาชนะมันได้ ฉันเริ่มจะคิดถึงเวลาตอนที่ฉันอยู่ในระดับ L แล้ว ฮ่า อาชีพระดับ E การอัพเลเวลหนึ่งระดับ น่าจะต้องฆ่าหมาป่า ยี่สิบ ตัว ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น คุณได้รับ ห้าสิบสอง คะแนน ระดับหนึ่ง ประสบการณ์ หนึ่งร้อยสอง ทับ หนึ่งพัน การสะสมพลังธาตุได้รับธาตุประเภทเมคา ห้าสิบ จากการเอาชนะคู่ต่อสู้ ประเภทเมคาระดับ E ธาตุสายฟ้า ศูนย์ทับหนึ่งหมื่น ธาตุพฤกษา ศูนย์ทับหนึ่งหมื่น ธาตุเมคา ห้าสิบทับหนึ่งหมื่น ธาตุนิวเคลียร์ ศูนย์ทับหนึ่งหมื่น ธาตุดวงดาว ห้าสิบทับหนึ่งหมื่น คุณได้รับเขี้ยวหมาป่าหิมะ ต้องใช้ สิบ เลเวล เพื่อจะไปจาก rank E ถึง rank D แฮ่ เอ๊ะ หมาป่ากระหายเลือด เลเวลสอง ระดับ E สัตว์ธาตุเมคา เฮ้ หมาป่ากระหายเลือด เลเวลสอง ระดับ E สัตว์เวทธาตุเมคา กลิ่นคาวเลือด น่าจะดึงดูดพวกมันมาทั้งหมด นี่พวกมันคิดจะรุมเล่นงานฉันงั้นเหรอ ฮึ
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're